ห้าที่เที่ยวหน้าฝนอย่าไปสนว่าตัวจะเปียกให้เรียกว่าสวยไม่ซ้ำฤดูไหนก็ทำไม่ได้ค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะสำหรับใครที่เป็นสายเที่ยว Green Season บ้างยกมือขึ้นเลย กด save คลิปนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเรามี ห้า สถานที่เที่ยวภาคเหนือหน้าฝนมาแนะนำค่ะ สถานที่แรกเลยได้แก่บ้านป่าบงเปียงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มของจังหวัดเชียงใหม่ บนความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลแล้วก็มีพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะเขาจะปลูกข้าวเป็นขั้นบันไดไล่ระดับตามพื้นที่ท่ามกลางอ้อมกอดขุนเขาน้อยใหญ่แห่งดอยอินทนนท์ โดยที่พวกเขาจะเริ่มดำนาปักกล้าปลูกข้าวตั้งแต่ช่วงกลางฤดูฝน หลังจากนั้นนะคะ ต้นข้าวก็จะค่อยๆเขียวขจีโตเต็มที่ แต่ที่จริงแล้วที่นี่ไม่ได้ปลูกแค่ข้าวนะคะเขามีการปลูกถั่วแล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมบางพื้นที่ด้วยล่ะค่ะ สถานที่ที่สองได้แก่บ้านห้วยห้อมอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่นี่จะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี เพราะอยู่ในพื้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร เพราะฉะนั้นเรื่องวิวไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ โดยเฉพาะฤดูฝนคือสวยฉ่ำแล้วก็เขียวสุดๆไปเลย ที่นี่มีฟาร์มขนาดย่อมๆเขาเอาไว้เลี้ยงแกะ เพื่อที่จะนำขนน้องแกะเนี่ยมาผลิตเป็นผ้าทอแบบพรีเมียมส่งออกไปทั่วโลก และอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ ก็คือกาแฟอาราบิก้าคุณภาพเยี่ยม ที่ส่งขายให้กับแบรนด์ดังระดับโลก ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามเฟรมนะคะ ตื่นเช้ามาฟังเสียงฝนนั่งดูแกะจิบกาแฟ โอ้โห ไม่มีอะไรจะฟินเท่านี้แล้วล่ะค่ะ และที่ที่สามนะคะ ได้แก่น้ำตกปิตุโกร หรือเปโตะลอซูที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ที่นี่ตั้งอยู่บนเทือกเขาดอยสามหมื่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางของจังหวัดตากค่ะ เป็นน้ำตกที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทย มีความสูงกว่า ห้าร้อย เมตร แต่บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยก็มีความยูนิคไม่ซ้ำใครโดยเฉพาะหน้าฝนค่ะ ก็ได้รับฉายาว่าเป็นน้ำตกรูปหัวใจ เพราะช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำที่ตกลงมาเยอะมากๆ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาไหลมาบรรจบกันกลายเป็นรูปหัวใจที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นเก๋มากๆ ที่ที่สี่ได้แก่อุทยานแห่งชาติคลองลาน น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับที่นี่นะคะถือว่าเป็นป่าคลองลานที่อุดมสมบูรณ์แห่งสุดท้ายของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีทั้งป่าเขาต้นน้ำลำธารครอบคลุมอำเภอคลองลาน มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ เป็นต้นกำเนิดของลำน้ำหลายสาย เช่น คลองขุง คลองสวนหมาก ซึ่งไหลรวมกันลงสู่แม่น้ำปิงภายในอุทยานแห่งชาติคลองลาน มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างน้ำตกคลองลาน น้ำตกคลองน้ำไหล และจุดชมวิวเขาหัวช้างค่ะ และสถานที่ที่ห้านะคะ ได้แก่วัดพระธาตุดอยพระชานอำเภอแม่ทะของจังหวัดลำปางค่ะ แต่เดิมบนยอดเขาแห่งนี้นะคะ มีเพียงซากอิฐปลักหักพัง และชาวบ้านนะคะ เขาก็เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ จนมีการบูรณะองค์พระธาตุและปรับปรุงสถานที่เพื่อประกอบพิธีบูชาพระธาตุจนเกิดเป็นประเพณีขึ้นดอยพระชานบูชาพระธาตุปีละหนึ่งครั้งค่ะ และถ้าทุกคนเข้ามาถึงแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปขอพรที่วิหารพระพุทธเจ้าองค์ปฐมภายในวิหารนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลญาณ พิชิตมารวิกรมปฐมสัมมาสัมโพธิญาณศรีพระชานบรรพตซึ่งเป็นพระประธานในซุ้มเรือนแก้วสีทอง บานประตูวิหารนะคะ แกะสลักลวดลายวิจิตรอย่างสวยงามมากๆ เป็นรูปพญานาค กระวัดเกี่ยวรอบองค์พระธาตุสีขาว ส่วนสายถ่ายรูปนะคะ ก็มีมุมดีๆ ให้ถ่ายรูปเพียบยังกับอยู่ในญี่ปุ่นเลยค่ะ โดยที่จะมีองค์พระใหญ่ที่เราเรียกกันว่าพระใหญ่ไดบุสึซึ่งในบริเวณนี้นะคะ จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ศรัทธาเนี่ยได้เช่าบูชาเครื่องรางของขลังด้วยอย่างเช่น ตุ๊กตาสุนัขจิ้งจอก ระฆังตามปีเกิด กำยานเสี่ยงโชค รวมถึงกระดิ่งตุ๊กตาไล่ฝนด้วย เพื่อที่จะขอพร feel อารมณ์แบบญี่ปุ่นค่ะ และจุดสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยคือจุดชมวิวที่บริเวณบันไดนาคสามารถชมความสวยงามของจังหวัดลำปางได้แบบสุดลูกหูลูกตา และถ้าทุกคนมาในช่วงฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เห็นทะเลหมอกมาต้อนรับด้วยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ความชุ่มฉ่ำเขียวขจีกับวิวดีๆ ที่มีแค่หน้าฝน ความแตกต่างและประสบการณ์ไม่ซ้ำที่จะทำให้คุณได้จดจำแบบนี้ มีเพียงแค่ปีละหนึ่งหนเปิดใจมาเที่ยวหน้าฝนกันเถอะค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเฟรมด้วยนะคะ บอกเลยเที่ยวหน้าฝนฟินมากๆ แค่นอนในห้องฟังเสียงฝนกระทบหลังคาแค่นี้ก็แบบรู้สึกสดชื่นแล้ว